สิบ่ไว้บนมือให้นึงกับบ่แล้ว
อุ้ยเจ๊ตุ้ยกบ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  อ่ะเจ๊ตุ้ย
วันชินวันพระอย่าไปเฮ็ด เจ๊ตุ้ยโยมพี่บาทสิจดซื้อ อ่ะ ทางนี้เนาะอ่ะ มันสินี่เลย
โอ้ย
โอ้ยมันเกาะโคนบ่ได้ได้เนี่ยมันเก่ง
เออ กราบสวัสดีตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องบัดสุขทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่อาจเด้อทุกคนเด้อมื้อนี้กะโพเวเทเวมาฮอดหน้าไอ้แขกเนาะเพราะว่าเฮาจะมา
สภาพเพียงกันมัน ได้เล่าหนึ่งแล้ว สวัสดีจ้าฮะจะมารับจ้างกินหมักบัวจ้า
<laughs> รับจ้างกินบักบัวมัดข้าวกินบักบัวพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากเด้อมาหากิน
หมอเข้าไปจะหอมแต่
หมากบัวจ้ามัดข้าวเนาะมามัดข้าวซอยไอ้แขก
อามาตอกนะ
สักเล็กน้อยบ่เล็กน้อยเลยนาสิให้พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
จะสิมัดเป็นหรือบ่
จักสิมัดเป็นหรือบ่แหกมา
บ่เคยมัดข้าวมัน โอ๊ยบ่เคยมัดข้าวได้สิเป็ดอยู่บ้านนี่นะเฮ้อ
มาจ้า นี่คือสุดมัดข้าวนะจ้า
โอ้ย เห็นสุดนี่ก็มันสิตายแล้วคนนี่กันนี่นะ
จักคนจักอีหยังสิเซ็ตก่อนเดี๋ยวเราสุดเดี๋ยวพู
ข่อยเม้นกินมันหึงๆแล้วเดี๋ยวนี้ข่อยสิจนตอกตายแล้วกันนี่นะ
เนาะ โอ้โห เนาะ
เม้นอย่างมันอย่างตายมัน
<laughs> เอาสุดเดี๋ยวละความหมายคือมาเอาบักบัวพี่น้องเอ้ย
สุดยังมาลักมาบวกอะไรกัน มาแล้วเขามัดข่าววันแรกละกา
มามัดเนาะ
ต้องได้มัดข่าวรับจ้างกินบักบัวจ้า
<laughs> อยากเข้ามากินเนาะเฮ้ยคันบ่อันมัดก็ได้เฮ้ย
ก็แบบยังมาดื้อๆมาลงกินโลนี่ก็เฮ็ดเวียกก่อนว่าจากซอย
อืมก็ต้องได้ซ่อนแล้วเหรอเนาะ มาพี่น้องบ่ว่าอะไรอย่าห่างนะจ๊ะมามัดเข่านะจ๊ะทุกคนจ๋ามาเด้อมาเด้อผู้ใดบ่เคยมัดเข่าก็มามัดเด้อผู้ยังเอิดเติดอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าวน่าได้เกี่ยวเบิดแล้วทางเฮานะฮะกะออก เอิดเติดจ้า มันก็สิบ่ได้ กันมัดอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเทียบอันแก้เทียบ ปดอยู่นี่แหละอันเสือน่ะก็ได้
แก้สุดก็แก้สุดก็บ่ได้ดอกคันนี้ตายคือโดน
อืม
มาลงน้ำไปยังมายางอยู่โคก
<laughs> สุดลงน้ำหังมาย่างอยู่โคกบ่ โอ้
ท่านสิบ่จื้อบ่เธอ
โอ้ มันชื่อหยัง น้ำมักจับเจ้านั่นเออก็เดี๋ยวว่าสิไปพาดใส่อันนั้น
จื้อสุด มันก็จื้อสุดนี่แล้ว
ได้สุดเอาหลายๆเด้อมื้อนี้หมักบัวนะ
โอ้ยใช่แล้วกันชุดลงน้ำชุดมาล่อซื่อๆ
โอ้ย <laughs>
ที่บ่ได้อยากลงน้ำเด้อนี่เด้อ
อืม อืม
มันตายก็บ่ต้องใส่มันตายก็บ่ต้องใส่
เท่านั้นแหละบ่ ถ้ามันตายก็มันต้องใส่
คือจังอ้วนอยู่ตรงเลยก็คือมายากจ้ะ
เนี่ย มาเด้อทุกคนมาเด้อมาเด้อ มามัดข้าวจ้านี่คือสูตรมัดข้าวของทุกคน <laughs> คำอันเขามัดได้แล้วถ้าได้อัน มัดแล้วซุเพิ่นยังบ่ได้ลงอยู่พี่น้องเอ้ย
แต่ญาติเด้อ ถ้าแล้วประมาณตอนขึ้นเขาขึ้นกินตอนเพล
ปรับกล้องอยู่นี่ล่ะ มาเด้อมาเด้อทุกคนเด้อโอ้ มาบัดนี้ได้เวลามัดแล้วพี่น้อง
หัวเขาเขาเสียนี่
โอ้จะกลับไปแถวไปแถวไปตะวา
อ้าวคนกับไปแช่น้ำแช่ของข่อยอยู่พี่เออ
โอ้
จะมันจะมาสอนให้น้ำค่อยข่อยบ้านของข่อยเออ อย่างมาจากวัดจะมาจากวัดขยะจะเด้อ
<laughs>
จะกินก็กินเด้อจะไปกินก็กินได้
เดี๋ยวได้บอก โอ้ลืมศพมือ
เดี๋ยวสอบบ้านมันเก๊กะซ้ำสมมือนะ
อ้าวกระซบมือกระใส่อันนี้มันน้อยหรือมันใหญ่
แล้วแต่ถนัดเขาว่า
ชนะกันใหญ่เหลือก่อนนะ
ไงให้ยังเปิดแม่ม่านยอดผัดว่าแท่งลูก
มันบ่มีแม่มานดอก โอ้ย
หาว่าเขาลักมานน่ะเด้จ้า อึ้งไว้อยู่บ่
เป็นได้น้ำนะ
เอออยากขายเนาะแม่น สอนเขาเพื่อนได้ขายได้เจ้ามันกินกับพ่อ มันบ่มีขายนั่นจี ห่วงเขาเขาเฮียด้วยครับ
โอ้กะเก็บแล้วเฮ้ย
ห่วงเขาเขาเฮียนี่ครับบ่ได้ให้ ลงมาใกล้เด้อเธอหน้านี่เด้อ เขาอยากกินน้ำต้มเขาก็บ่ต้องมาดอกเด้อ
ได้แต่ว่าใหญ่
บอกว่าแม่ได้200สอบผู้บอกอันนี้นะ เที่ยวแรกนี่
เอาขึ้นได้เลย เขากินรถมันหมอเราต้อง
ได้เท่าไรแต่เบิดนี่นั่น
รักเลย เรา รถเบิดมันที่ไหน
ที่แรกขายรถบ่ ที่แรกขายรถ
แล้วเขาขายโลเท่าไหร่
เขาไม่เอารถ โลเท่าไรก็
โอ้
เรา
ใครไม่เอานั่น
ว่าอันนี้
หนังชมพูหรือหนังจำปา ยังจับเทิงบ่ที่ไปลมไปลากกับธมากิน สวัสดีจ้า ว่าสิมาขอกินหมากบัวกับเจ้าของเขาเกลียวข่าวมาท่านแล้วกันเลย ลงจากหน้าก้อนจะกินจ้า
มาถึกมือถึกวันอลีเนาะ
โดดลงนอกมันโพดมันโพ
เออแต่ว่ามาถึกมืออลีมาแล้วก็ได้มัดเข่า
คันสิว่ามาเล่ากินกับมันโพดเจ้าของก็ยังบ่ทันแน่ได้ว่าลงนองเลยเขาขึ้นก่อน
<laughs> <laughs> ปลาสองหอบพุ
ยูอยากเห็นตามหอบกับยายแล้วโอ้ยคอยมาเนาะโอ้
โอ้โถ โลดปั้นข้าวนะมันสิย่ำได้บ่ตอกนั้น
ยาแล้วโอ้ยบ่ได้ยังหยับน้ำมัน
โอ้ หอบเดียวก็พอมีใหญ่
ยาก็อยากเห็นต้องหอบ
<laughs> มาเด้อมาเด้อมามัดข้าวเด้อทุกคนเด้อ มามัดซอยแน่นี่ละเนาะชีวิตของกระเทยเฒ่า กระเทยเฒ่าจะเละจ้า <laughs> อ้าวบ่าวสอนเราว่ากระเทยเฒ่าจะเละ
เฒ่าคือเจ้าเด้อจะมาว่าเด้อซอนเตะตื่นตดเด้อ
อืม
เจ้าผู้เตะตื่นตดเด้อซอน
<laughs>
เจ้าผู้นอนที่ปราสาทแล้วเด้อซอนจะมาเว้าเด้อ
อืม อืม เออใส่อีซ่ายบ่มัดนั้น
เออ อายุหากินไปอีสานเนาะ
โอ้โอ้ อะโกย
แต่ยังคนรักอีได้ก็
อืม คือยังหลายเด้อเฮ้ย คือยังหลายเด้อ
โอ้ยมันจะยากกันกับนี่
<chuckles> อืม10นาทีก็แล้ว
รถบ่ไว้หนึ่ง
10นาทีก็แล้วบ่ <chuckles> อืม
รถบ่ไว้หนึ่งเลย กับนี่
เออเติดอยู่พี่น้องเอ้ยขาวคณะสุกเบิดแล้ว ความชื่อเพิ่นนะฮะก็ออกห่วง
เข้าไป หน้าให้ใหญ่ที่เขานี่ด้วยเนาะ
อืม โอ้ดำเพื่อสิสุดเด้อนาข่อยก็ซ้ำนี่แล้ว นาข่อยก็มีแต่ไร่แนวนี้แล้ว มีแต่ไร่ใหญ่ๆยาวๆ
จ้างเขาตั้งนี่มาจังหมื่น โอ้จะแม่นให้เขาสิหน่อยได้
โอ้ อืม
ตันมือเดียวแล้วทงเขาคือบ่ให้หอดพันจี้ผู้ป่ายมันผู้
<laughs> เออก็พอตัดอยู่ได้เนาะ เฮานี่พอมาตัดอยู่ได้
เฮานี่พ่อจ้างตา
<laughs>
ที่ว่าพ่อมาตัดได้ตัดน่ะบ่ได้พ่อได้
อืม อืม
400น่ะได้ซื้อบัตรเติมเงิน2 บาทก็เบิดแหละ
อืม โพดโพ อืม
ไม่ได้กินให้ตายเด้อ
<laughs>
ว่าน้ำท่วมปอด
อืม <laughs> กินน้ำลายบ่
ท่วมแล้วมัน จ้า
กินน้ำลายพาน้ำท่วมปอดตายซะคนเหรออืม
มันบ่ท่วมดอกจ้า น้ำบ่ท่วมปอดมันดอกจ้า
มันไปหาหมอมาน้ำเนี้ยคุณ
<chuckles>
มันบ่ท่วมดอกจ้า
อืม
โอ้ยไปบรรยาเด้อแต่ละไปกินน้ำต้ม
สบายดีพี่น้อง
แต่ละไปได้กินน้ำต้มเย็นจอยมีแค่หกโปรตีนกึ๊ก
สวัสดีจ้า <laughs>
ไปยันมันนอนหาพวกแล้วไปเอายังมาเอาก็มาอยู่กันเนาะ
<laughs>
ได้ไปคือพ่อใหญ่เนาะ
เออ
สวัสดีจ้าพี่น้องว่าบ่ได้อยากมามัดข่าวดอกแต่ว่าอยากมากินหมากบัว
คลิปเก่า <laughs>
แล้วเจ้าของน้องบัวนะไก่มัดข่าวบ่แล้วแล้วห้อง
บัวกับบ่อื้อ
อืม
ขึ้นมาบอกว่าเอาให้เด้หมากบัวก็ว่าบอกกันบ่ลงมามัดข่าว แต่ก็ได้มัดข่าวจ้าขึ้นไป
<laughs> มาก็ถูกมื้อถูกวัน
กินจ้า
ทารุณกระเทย
เนาะ อืม
ขึ้นไปนี่ก็บ่ได้ว่าหน้าว่าหลังสิค่ะกินหมูได้คอกจ้าตัวนึง
<laughs>
โอ้ยมือแรงนะต้องมือกูสิปิ้นหมูสุกิน
อืม
จ้า ว่าคือหูตั้งเฮ้ย แต่ว่าเรื่อง
<laughs>
นี้ก็บ่ได้อยากรู้ว่า
เออ แหวกยันมึงเห็นหมูแล้วยันมึงบอกกินตัวแดงๆน่ะเด้
แต่ว่ามีผู้ชายนะบอกว่าอีขาหมูสั้นกับอยู่
<laughs>
สั้นบ่ได้มือกันผู้ชายอยู่นั่นบ่ขายังสั้นกับอยู่
เออ
เขาจะบอกคองบ่โหย
สั้นสิอยู่
มาแต่เจ้าสะพ้องคำบ่เมื่อ
ใครสิมาคล้องสักก็บอกว่าสั้นอยู่ขาค่อย
<laughs>
ไม่ได้กินหมูกินมากกับยาสั้นบ่ได้ยากดอกซีนไข่ๆนะมันเข่าแข็ง
อืม
บอก
อืม
กินน้ำโฮบอ๋อบอก
ฉันจะกินค่อยมันจะมาได้ค่าแขวสั่น
<laughs>
ช่วยเห็นข้าวเขียว
แล้วก็กินของสมของว่านฉันจะกินแต่ของข้าว
แหม่ปากอะสิเฮ้ย
ปอบอันนี้ต้องเป็นตาย้านเนาะปอบอันนี้นะมูละกินตับกินไตเพื่อนพสิมากินโคย
จ้า
อืม
แต่ว่าฉันเป็นพี่ปอบว่าต้องมายากแต่เรื่องฉันไม่ได้กินโคตรด้วยจ้าฉันกินแต่โคย
<laughs>
โอ้ยไปหาหมอมาไล่เลยแหละ
เออบ่แม่นเขาสิไปไล่ออกไปอยู่นาบ่
อะไรฉันก็ไม่ได้ญาติใจมันไล่ข่อยเนี่ยก็ไม่ได้กินเจ้าเนาะ
อืม
แน่ภาวะไปหาข่าวคนนั้นคนนี้ตบหีใหญ่สิเป๊ะ
ย่าเลยข่อยเข่าข่อยกะกินโค้ยเนาะ ข่อยเห็นโค้ยข่อยจังโตบ
<laughs> อืม
แล้วอยู่
มัดเข่าไว้เนาะเฮ้ย
สิบ่ไว้บนมือให้มึงกับบ่แล้ว
อุ้ยเจ๊ตุ้ยกบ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 
เอามันได้เอามันได้
อ่ะเจ๊ตุ้ย
วันศีลวันพระอย่าไปเฮ็ด
เจ๊ตุ้ย
โยมพี่บาทสิจดซื้อ
อ้าว
วันศีลอย่าเฮ็ดเฮ้ยโยมพี่บาทสิจดซื้อตัวไป โอ้ยกันวันไรประทัดปากกาบอไซมาไล่ซอยเนี่ยเฮ้ย
เอาบ่มีอะไรไหน
ครบโตท่อเครียดนะกันไล่อยู่
ท้ายออกรถประตูนะแค้นจะรถท้าย
จีปู โอ้กับปูเต่าเต่าแห้งสีดาวกับบอมี
ผู้ใดดอกมัดเข่ามันนี่นะ
มันพอแล้ว
น้ องลาก่อนกี่ใหญ่บ่ได้ใหญ่แต่ก่อนกี่น้องก็ใหญ่น้ำ
เอาละแม่ต่อไปละแม่กำลังม่วน
เออ เออ ได้สำนานก่อนบ่สุด เนาะ
ผู้บ่าวก็กินเด้อ
กินอิหยัง
ว่าตาดำก็ตายาวคอยเด้
กินยังว่ามันสูด
อ
เออ
คอยจ่องละเด้อ
จองอีกเลย
อย่ามาเยี่ยมเขาคอยเด้ออาก็จะบ่ได้ไปน้ำก้นคอยนะเด้อ
จองสิ ไปเลยเนาะ
ใช่บ่ได้อึดเด้อกล่องเอเล่อะไรแต่ว่าเจอมาเอาเด้อผู้บ่าวน้อยแต่เด้อคอยเด้อ
เออ อืม จะสิสงวนลิขสิทธิ์อีกหรอบ่ เอาซะเอาซะเขาสิไปเอาผู้ใดอยู่ผู้อยู่บ้านผู้ซะ
เออไปเอาแล้วได้
เออน้องนนท์น่ะ
แต่แน่จะไปเอาบ่าวนุ่นก็เด้อ
น่ะเอาอีกเลย
โน้นห่วง
เออ
มองแต่ว่าตัวไหนมันอยู่ในสายตาแล้วจะไปเยี่ยมมันเด้อจ้ะ
สันขาบคอแลนได้บ่
ผมเห็นบอกเขาเต้นนี้ตั้งคู่กันนะบอเขาอยู่ลองกอง
อืม
เฮ็ดกูซื้อจะแหล่ปะสู้กูถ่ายกูกินก่อยสู้มันหมดดิ ไปโหลดอยู่ใช่เหรอ
<laughs> อยู่ของน้องติ
เบ้าลายได้เลยปุ๊
เออมาถือมือแล้วจะตุย
โอ้ ย
เอ๊ะถือว่าเบ้าพุ่น
สิบริจับโหบภาคสกัดผู้บ่ค่อยนะมื้อนี้นะ
คุยว่าไม่ได้เรียกยังดอกมึงหาคุกกินซะเด้อ
อืม
โอ
เออ้
ยฉันบ่ต้องเรียกฉันดอกฉันน่ะเป็นพี่ปอบให้คู่มือนี้ออกเก้าหาง10หาง
ไล่คุบกินแล้วซะเด้อ
อืม
เธอมาต้องเรียกฉันดอกฉันนะฮะกินเองฉันเป็นปอบคู่มือนี้นะฉันน่ะ
มาสุด
อืม
ซาวื่นวื่น
ตายแล้ว
ปอบกับปอบไม่ได้กินคู่กินรถปอบกินโคย
เออเนาะจักสิไปจักสิบ่ให้ผู้บ้านน้อยยะเดี๋ยวได้สู้
โอ้พี่ปอบกินโคยเนาะ
โอ้
เอามาดำมาไปเก็บมันเข่าปะ ประมาณ
เก็บเอาได้มันง่ายบ่
โอ้มัดมาใกล้ๆแล้วบัดส่วนนี้
อืม อืม
มาดามจะเป็นกำลังใจให้เจ้า
อืมถูก
มางอยอยู่คอพี่ลอยมา
<laughs> มาขี่คอคอยพี่วะ
จับพ้นหน้าผากกับพี่ยันตกคอนะ
<laughs> โอ้ย ผู้บ่าวน้อยก็แตกสวดสวดอยู่พี่น้องเอ้ยทางผู้ อยู่ห่มไม้พุ่นละพี่น้องเอ้ยผู้ มาถึงมือมื้อนี้นะผู้บ่าวน้อยมาร่วมโตนะจ๊ะทุกคนจ๋า
เฮ้ยนี่รับต้มนะ
เนี่ยพี่น้อง พูด มีเด็กๆนะวันนี้ แตกแตนผู้บ่าวน้อย มาขนข้าวซอยหมู่จ้าน้ำใจเนาะ น้ำใจของเพื่อนๆมาซอยหมู่จ้าผู้บ่าวน้อย ผู้บ่าวน้อยมาถืกมืออลีเจตุ๋ยปะ มาถืกมืออลีนางว่า ผู้บ่าวน้อยแต่อยู่โคบโคบพี่น้องเอ้ยผู้1 ชั่วโมงผ่านไปทั้งมัดทั้งขนพี่น้องจ้า ใกล้จะแล้วแล้วล่ะยังอีกอยู่4 6 7ได้ผมบ่จักว่าใกล้สิแล้วนะพี่น้องเอ้ยแต่ก็ยังไม่แล้วนะจ๊ะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ หลายคนเนาะ ผู้บ่าวน้อย ม้อยทันปงเนาะ ผู้ ยังจ้าเพิ่นมาซอยหมู่ซอยพวกเพิ่น น้ำใจของเพื่อนๆเนาะ รุ่นเฮาน่ะบ่มีเด้อแนวนี้นะ สิมาหาซอยหมู่แนวนี้นะ มีแต่มากินน้ำหมู่นะจ๊ะ รุ่นเฮาดอกว่าแต่ยังน้อยว่าแต่ยังน้อย อันนี้คือโอ้ยเนาะ แต่สะออนหมู่ไปสินะ ซอยเรือหมู่ อะไรพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลายยายห้างเนาะเปิดผู้ใหม่เข้ามาพันแหงลายเนาะพี่น้องเอ้ยฝากติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบใจเพื่อนสุขสุขคนที่เข้ามารับชมคลิปของว่าอาเด้อจ้าสวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีจ้าถ้าไปเบิ่งผู้ชายลงไปตึงแฮนุ่งแต่ส่งน้อยจ้า
<laughs>